สวัสดีค่ะ ลูกหมีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับน้อง
สวัสดีค่ะจับแจมค่ะ
เราสองคนนะคะจะมาแนะนำการตั้งค่าต่างๆ หน้าจอ Mazda MZD นะคะ ในรุ่นของ Mazda 2 2020 นะคะ
ใช่แล้ว
ไปค่ะ
นี้นะคะเป็นระบบตั้งค่า
ก็บอกว่าเป็นหน้าจอ MZD Connect นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นตัวของการตั้งค่าระบบได้ทุกอย่างเลยในรถเราใช่ไหมคะ น้องแจม
ใช่ค่ะ
น้องแจมจะเริ่มจากการตั้งค่าตรงไหนก่อนดีเอ่ย
ตั้งค่าตรงความสว่างของหน้าจอนี้ก่อน เราสามารถปรับความสว่างได้ ปรับเองหรือว่าอัตโนมัติก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยก็สามารถปรับความสว่างได้เลย แต่ถ้าเหมือนเราแบบไม่อยากปรับเองแล้วให้เขาปรับให้อัตโนมัติเสียเวลาอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาตั้งที่อัตโนมัติได้เลย
เวลามืดเขาก็จะ drop แสงให้เองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สว่างเขาก็จะเพิ่มแสงให้ ต่อไปนะคะ เป็นหน้าจอแสดงผล อันนี้จะเป็นพวกการแสดงผลต่างๆ ปิดหน้าจออย่างเงี้ย
เวลาอยู่รถมืดใช่ไหมขับรถมืดๆแล้วจอมันเวียนตา
ใช่เหมือนเราไม่อยากเห็นหน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปิดได้เลย แล้วก็เราสามารถเลือกปิดที่แบบว่าจะดูนาฬิกาอย่างเดียวก็ได้ แต่ปิดหน้าจออย่างเงี้ย ก็จะขึ้นแต่นาฬิกา
กดที่ Center Commander มันก็จะขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีโหมดเป็นโหมดอัตโนมัติกลางวันกลางคืน เหมือนกับว่ากลางวันเนี่ย มันก็จะสว่าง กลางคืนก็จะปิด พอเราเอากลางคืนอย่างเงี้ย จะ drop แสงให้
เอาเบียร์
ใช่ ถ้าเราเอากลางวันอย่างเงี้ยมันก็จะสว่าง แต่ถ้าเราไม่อยากตั้งค่าบ่อยๆ ไม่อยากมาเซตบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถปรับอัตโนมัติได้เลย เขาก็จะทำงานให้เราได้อัตโนมัติ กลางวันเขาก็ใช่
โนมา
กลางวันเขาก็จะสว่างให้ กลางคืนเขาก็จะ drop ให้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ
นี่เป็นตัวท็อป SP ค่ะ เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังและเปลี่ยนเลนด้วย
ที่เราสามารถมาตั้งค่าได้เลยว่าเราจะเอาระดับเสียงว่าสูงประมาณไหนต่ำประมาณไหนอะไรเงี้ยหรือว่าจะปิดก็ได้บางคนที่แบบว่าชอบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบรำคาญเสียงใช่เราก็สามารถปิดเสียงได้
ไม่ใช้
ต่อไปก็จะเป็นเสียงจะเป็นเบสนะคะ เราสามารถปรับเบสได้เลยว่าจะเอาเสียงเบสต่ำสูงแค่ไหน
จริงๆตัวนี้ลำโพงก็ให้เสียงที่ดีอยู่นะ
ใช่สมมติเสียงอย่างนี้เนาะเราอยากได้เบสแบบแน่นๆเลยเพิ่มเบสไปก็จะแน่นไปก็ปรับได้ประมาณนี้ แล้วก็เสียงสูง อันนี้เสียงเรารู้สึกว่ามันสูงไป อยากได้เสียง drop ๆต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะแปลกๆหน่อย นี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยแล้วแต่เลยค่ะ ไปเป็นนาฬิกา เราสามารถปรับเวลาได้ ว่าตอนนี้กี่โมงจะเอากี่โมง เวลาเราไม่ตรงอะไรเงี้ย เราปรับเปลี่ยนได้บวกลบได้ อันนี้เป็นโซนเวลาปกติค่ะ รูปแบบเวลาจะเอาแบบไหนเลือกได้เลย
ต่อไปจะเป็นระบบนำทางหรือจะต้องการใช้งานระบบของรถจะต้องเป็นการซื้อการ์ดเพิ่มเอาเนาะ
ซึ่งตัวการ์ดเขาก็จะเสียบกันอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ค่ะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ ของจราจรขึ้นมาอยู่ทางหน้าจอ
อือฮึ
ไม่อยากซื้อการ์ดเพิ่มทำได้ไหมทำได้ค่ะรองรับ Apple CarPlay แล้ว
Android ก็ได้
ใช่แล้วค่ะเสียบสายเข้ากับโทรศัพท์แล้วก็แสดงผลได้เลย
ใช่
ไปต่อค่ะน้องจอม
ต่อไปนะคะจะเป็นระบบการสื่อสารต่อกับโทรศัพท์ การสื่อสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์ของเราประวัติการโทร หรือว่า SMS ต่างๆ เหมือนเราถ้าเราจะโทรหาใครสักคนอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดโทรแล้วก็คุยในรถได้เลย
เป็นระบบ hands free เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นระบบความบันเทิงของเราคือการฟังเพลง ไม่ว่าจะซิงก์กับโทรศัพท์หรือว่าวิทยุเนาะ
อันนี้จะเป็นวิทยุนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ เราจะเอาฟัง FM AM ก็ได้ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนช่องได้เนี่ย เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นสถานีไหน อะไรเงี้ย แล้วแต่เราชอบเลย สามารถกดได้นะคะ ว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะย้อนกลับก็ได้
เอาง่ายๆก็คือกดที่พวงมาลัยได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ ต่อไปเลย บลูทูธเวลาที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แต่ละทีนะคะ มันก็จะถ้าเราเปิดแล้วลิงก์กับโทรศัพท์อ่ะ มันก็จะเข้าไปเลย เราจะฟังเพลงเงี้ยค่ะ เราต้องมากดตรงนี้อีก เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อไปกับโทรศัพท์ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอเพลงของเรา เราสามารถเปิดได้ ต่อไปนะคะจะเป็น
แอปพลิเคชันค่ะ
อันแรกจะเป็นพวกตรวจสอบสถานะน้ำมัน เราสามารถดูได้เลยว่า ตอนนี้เราขับรถ ประหยัดน้ำมันไหม เราประหยัดน้ำมันประมาณเท่าไหร่ เป็นค่าเฉลี่ยเฉยๆ แบบค่าเฉลี่ยมันจะตรงไหมอยู่ที่การเหยียบของเราด้วย
อยู่ที่การใช้งานเป็นหลักอยู่ที่ความเร็วของเราด้วย
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ แล้วก็ iStop นะคะ เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยว่าพร้อมทำงานไหม มีอะไรที่พร้อมทำงานไม่พร้อมทำงานบ้าง เนี่ย
iStop จะทำงานก็ต่อเมื่อยังไงคะจ๋อมจ๋อม
ต่อเมื่อเราติดไฟแดงเราเหยียบเบรก เครื่อง แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็อุณหภูมิ 3 อย่างนี้ทำงาน iStop ของเราจะเริ่มทำงาน ถ้ามีอันใดอันนึงยังไม่พร้อมทำงานอย่างเงี้ย iStop ของเราก็จะไม่ขึ้น มันก็จะยังไม่พร้อมทำงานอย่างนี้ แล้วก็ตรวจระบบตรวจสถานะรถนะคะ ถ้าสมมุติหน้าจอแสดงผลของเราอะขึ้น จะขึ้นเป็นเครื่องหมายอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องมาดูตรงนี้คำแนะนำการเตือนมันเตือนเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะบอกเลยว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย เราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถหาทางแก้ไขเอาเข้าศูนย์หรือว่าสอบถามผู้รู้อย่างเงี้ยได้เลย ว่ารถเราเป็นอะไร
หรือถ้าสตาร์ทไม่ติดสามารถเรียกรถไซได้ 24 ชั่วโมงเลย
ใช่ อันนี้จะมีบอกด้วยว่ารถเราตอนนี้เกิดปัญหาอะไรอะไรบ้างเงี้ยเขาจะแจ้ง
สุดยอดไปเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็การบำรุงรักษานะคะ ก็จะมีอย่างนี้เลย พวกการสลับยาง พวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะมีบอกทุกอย่างเลย
เอาว่าเราใช้รถไปเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยน
ใช่
เมื่อไหร่ควรที่จะเข้าศูนย์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็กำหนดประมาณกี่วันกี่วันกี่กิโลแล้วอะไรเงี้ย เขาจะบอกคือง่ายสะดวกสบายมากค่ะ
สุดยอดเลยจ้า ค่ะสำหรับในส่วนของการตั้งค่า Mazda MZD Connect ใน Mazda 2 2020 ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ Mazda รุ่นไหน หรือต้องการจะทดลองขับ หรืออยากทราบโปรโมชั่น หรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ตามนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่2เบอร์นี้เลย ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย